มีกลุ่มผู้เสียหายที่ร้องเรียนนะครับหลังถูกสาวใหญ่อ้างว่าเป็นลูกน้องของนักการเมืองชื่อดังทั้งระดับท้องถิ่นและก็ระดับชาติมาหลอกขายโควต้าสลากทิพย์ไม่มีอยู่จริงนะครับสุดท้ายสูญเงินไปกว่าสองร้อยล้านบาทแจ้งความไปแล้วนานสามเดือนแต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยหลังจากนี้จะไปร้องต่อ ดี เอส ไอ ด้วยครับ ผู้เสียหายหลายรายนำเอกสารการโอนเงินกว่าสองร้อยล้านบาทและภาพถ่ายในแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งมีผู้แอบอ้างเป็นลูกน้องนักการเมืองท้องถิ่นและนักการเมืองระดับชาติหลอกให้ลงทุนจองโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้าทำให้มีผู้หลงเชื่อกว่าสามสิบรายก่อนที่สาวใหญ่ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการจะหนีออกจากพื้นที่และไม่สามารถติดต่อได้ ทางผู้เสียหายจึงเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสภ.สามโก้แต่ผ่านไปนานกว่าสามเดือนคดีก็ยังไม่คืบหน้า ด้านผู้กำกับการสภ.สามโก้ชี้แจงว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและยังไม่ได้มีการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวน ทางกลุ่มผู้เสียหายก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะดำเนินการเข้าร้องเรียนต่อ ดี เอส ไอ เพิ่มเติมเนื่องจากมีผู้เสียหายหลายสิบรายและมีมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากครับ